เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ ห้าสิบแปด หน้า หกร้อยแปดสิบแปด ถึง หกร้อยเก้าสิบสอง อายกูตชาดก ว่าด้วยยักษ์ถือกระบองเหล็กใหญ่ ท่านผู้ใดยืนถือพระเนินเหล็กอันใหญ่โตเหลือขนาดอยู่บนอากาศ ท่านผู้นั้นมาสถิตเพื่อจะคุ้มครองข้าพเจ้าในวันนี้หรือ หรือจะพยายามมาฆ่าข้าพเจ้าดูก่อนพระราชา เราเป็นทูตของพวกยักษ์ ถูกพวกยักษ์เหล่านั้นส่งมาที่นี้ เพื่อจะปลงพระชนพระองค์ แต่ท้าวสักกรินเทวราชคุ้มครองพระองค์อยู่ เพราะเหตุนั้นเราจึงผ่าเศียรของพระองค์ไม่ได้ ก็ถ้าท้าวมัคควานเทวราช ผู้เป็นจอมทวยเทพ พระสวามีของนางสุชาดา คุ้มครองข้าพเจ้าอยู่ มิฉะนั้นพวกปีศาจคงคุกคามเหล่าสัตว์ทั้งหลายเป็นแน่ ข้าพเจ้าไม่ได้สะดุ้งกลัวต่อพวกยักษ์เลย พวกกุมภัณฑ์และพวกปีศาจทั้งมวล จะคร่ำครวญกันไปก็ตามเถิด พวกมันคงไม่อาจจะต่อยุทธกับข้าพเจ้า กิริยาที่หลอกหลอนของพวกยักษ์ ซึ่งทำให้น่ากลัวต่างๆนั้นมีอยู่เป็นอันมาก แต่ข้าพเจ้าก็ไม่กลัว จบอายกูตชาดกที่เจ็ดอรรถกถาอายกูตชาดกที่เจ็ด พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภการประพฤติประโยชน์เกื้อกูลแก่สัตว์โลก จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้ มีคำเริ่มต้นว่า สัพพายสัง กูตัง ดังนี้ เรื่องปัจจุบันจักมีแจ้งในมหากันหชาดก ส่วนเรื่องในอดีตมีดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในพระครรภ์ของพระอัครมเหสีของพระเจ้าพรหมทัตนั้น เจริญวัยแล้ว เรียนศิลปศาสตร์ได้แล้ว เมื่อพระราชบิดาสวรรคตแล้ว ได้ดำรงอยู่ในราชสมบัติทรงครองราชย์โดยธรรม ในครั้งนั้น คนทั้งหลายเป็นผู้ถือเทวดาเป็นมงคลพากันฆ่าแพะเป็นต้นมากมาย กระทำพลีกรรมแก่เทวดาทั้งหลาย พระโพธิสัตว์ให้เที่ยวตีกลองประกาศว่า ไม่ควรฆ่าสัตว์มีชีวิต ยักษ์ทั้งหลายเมื่อไม่ได้พลีกรรม จึงโกรธพระโพธิสัตว์ ได้ไปยังสมาคมยักษ์ในหิมวันตะประเทศ ให้ส่งยักษ์ตนหนึ่งผู้หยาบช้าไป เพื่อต้องการฆ่าพระโพธิสัตว์ ยักษ์นั้นถือพระเนินเหล็กร้อนอันใหญ่ประมาณเท่าช่อฟ้าพระเนินหมายถึงค้อนขนาดใหญ่ สำหรับตีเหล็กหรือทุบหิน มาด้วยตั้งใจว่าจักประหารพระโพธิสัตว์นั้น ด้วยพระเนินเหล็กนี้ให้ตาย จึงได้ยืนอยู่ที่หัวนอนพระโพธิสัตว์ในระหว่างมัชฌิมยาม ขณะนั้นอาสนะของท้าวสักกะแสดงอาการร้อน ท้าวเธอทรงรำพึงอยู่ ได้ทรงทราบเหตุนั้น จึงทรงถืออินทวชิราวุธเสด็จไป แล้วได้ประทับยืนเบื้องบนยักษ์พระโพธิสัตว์ได้เห็นยักษ์แล้วคิดว่ายักษ์นี้ยืนอารักขาเราหรือว่ายืนประสงค์จะฆ่าเราเมื่อจะเจรจากับยักษ์นั้นจึงกล่าวคาถาที่หนึ่งว่าท่านผู้ใดยืนถือพระเนินเหล็กล้วนอันใหญ่โตเหลือขนาดอยู่ในอากาศท่านผู้นั้นมาจัดแจงเพื่อจะคุ้มครองเราในวันนี้หรือหรือว่าจะพยายามฆ่าเราบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าวิหิโตนุสัชชะตัดบทเป็นวิหิโตนุสิอัจฉะก็พระโพธิสัตว์เห็นแต่ยักษ์เท่านั้นไม่เห็นท้าวสักกะ ยักษ์ไม่อาจประหารพระโพธิสัตว์เพราะกลัวท้าวสักกะยักษ์นั้นได้ฟังถ้อยคำของพระโพธิสัตว์จึงกล่าวว่าข้าแต่มหาราชเจ้าข้าพเจ้ามิได้ยืนคุ้มครองท่านแต่ข้าพเจ้ามาด้วยหวังใจว่าจักเอาพระเนินเหล็กอันโชติช่วงนี้ประหารทำท่านให้ตายข้าพเจ้าไม่อาจประหารเพราะกลัวท้าวสักกะเมื่อจะแสดงเนื้อความนี้จึงกล่าวคาถาที่สองว่าดูก่อนพระราชาข้าพเจ้าเป็นทูตของพวกยักษ์ถูกพวกยักษ์เหล่านั้นส่งมาที่นี้เพื่อฆ่าพระองค์แต่พระอินทเทวราชคุ้มครองพระองค์อยู่เพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงผ่าพระเศียรของพระองค์ไม่ได้พระโพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวสองคาถานอกนี้ว่าถ้าท้าวมัคควานเทวราชผู้เป็นจอมเทพพระสวามีของนางสุชาดาคุ้มครองข้าพเจ้าอยู่มิฉะนั้นพวกปีศาจคงจะคุกคามสัตว์ทั้งหลายเป็นแน่แต่ข้าพเจ้าไม่ได้สะดุ้งกลัวต่อพวกยักษ์เลยพวกกุมภัณฑ์และพวกปีศาจทั้งมวลจะคร่ำครวญกันไปก็ตามเถิดพวกปีศาจไม่อาจต่อยุทธกับข้าพเจ้ากิริยาที่หลอกหลอนของพวกยักษ์ซึ่งทำให้น่ากลัวต่างๆนั้นมีอยู่เป็นอันมากแต่ข้าพเจ้าก็ไม่กลัวบรรดาบทเหล่านั้นบทว่ารักขสิยาปชายะความว่าเหล่าสัตว์คือรากสดได้แก่พวกสัตว์ที่เป็นรากสดบทว่ากุมพันธาได้แก่พวกยักษ์ท้องพลุยมีอัณฑะเท่าหม้อบทว่าปังสุปิสาจากาได้แก่พวกปีศาจในที่ทิ้งอยากเยื่อบทว่านาลังความว่าขึ้นชื่อว่าพวกปีศาจไม่สามารถจะต่อยุทธกับข้าพเจ้าบทว่ามหตีสาวิเพสิกาความว่าก็ยักษ์เหล่านี้ประชุมกันแสดงกิริยาน่ากลัวต่างๆอันใดกิริยาที่น่ากลัวต่างๆอันนั้นถึงจะมากมายก็เป็นเพียงแสดงอาการน่ากลัวแก่เราเท่านั้นแต่เราหากลัวไม่ท้าวสักกะทรงขับยักษ์ให้หนีไปโอวาทพระมหาสัตว์แล้วตรัสว่าดูก่อนมหาราชพระองค์อย่าได้ทรงกลัวเลยจำเดิมแต่นี้ไป การคุ้มครองพระองค์เป็นหน้าที่ของข้าพเจ้าแล้วเสด็จสู่สถานที่ของพระองค์ทีเดียว พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วจึงทรงประชุมชาดกว่าท้าวสักกะในครั้งนั้นได้เป็นพระอนุรุทธะส่วนพระเจ้าพาราณสีได้เป็นเราตถาคตฉะนี้แล จบอรรถกถาอยกูตชาดกที่เจ็ด